มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูรถไถฟอร์ด 6640 ตู้แอร์ไร่บุญสนองนี้ก็มาติดเครื่องปลูกอ้อยนะทุกคนนะ
วัน
อ้อยพันธุ์นี้ก็ มีรากแล้วนะทุกคนสั้นก็สั้นนะทุกคน เหมือนตะไคร้เลย แต่เราก็อย่าไปว่าเสียลบเขานะทุกคนแกก็ได้มาปลูกก็ดีละ นี่วันนี้ก็ใส่10 ล้อของไร่บุญสนองเองนะทุกคนเข็นมา นี่ก็กำลังทำการจัดเตรียม ต้นผานอ้อยใส่เครื่องปลูกนะทุกคน ติดกับรถไถฟอร์ด 6640 คันนี้แหละ ดอกยางก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะทุกคน ยางก็ล้นๆเหมือนเดิมนี่แหละ ก็ปลูกมาก็ได้เยอะแล้วนี้ก็ดินเริ่มแห้งแล้วนะทุกคน
ตอน
พอดีได้ฝนตกมาเมื่อหลายวันก่อน ก็กว่าจะได้เริ่มมาทำการปลูกเริ่มอะไรก็ไหนจะไปรับคนงาน พอได้คนงานมาก็ต้องไปทำการตัด อ้อยพันธุ์ก่อนนะทุกคน ก็ประมาณ หลายวันอยู่นะทุกคน นี่กว่าจะได้เริ่มปลูกก็พอดีดินแห้งพอดี แต่ก็มันมีรากแบบนี้ก็เดี๋ยวเราคอยดูกันนะทุกคน ถ้าเกิดฝนตกลงมาทับก็น่าจะขึ้นดีอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันติดรากแล้วเป็นหลักสูตรใหม่ก็ได้นะทุกคนของเสียลบเขาอะตอนที่ยังไม่มีเครื่องปลูกอ้อยติดรถไถแบบนี้นะทุกคน
อาจจะ เมื่อก่อนนี้
เขาก็จะเป็น ไม่ได้มานั่งสับเหมือนท่อนมันนะทุกคนนะ ไม่ได้เหมือนการปลูกมันสำปะหลังนะทุกคนที่ก็สับเป็นท่อน อันนี้เขาก็ไม่ค่อยจะสับกันนะทุกคน เขาก็ลงไปทั้งต้นเลย ก็ใช้ผานหัวหมูแหวกร่องนะทุกคน แล้วก็วางลงไปทั้งต้นทั้งท่อนอย่างนั้นเลย แล้วก็เอาจอบมาเดินกบเอานะทุกคน เมื่อก่อนนี้ที่ เขาปลูกกันแรกๆนะทุกคนยังไม่มีเครื่องปลูกแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ก็ดีหน่อยนะทุกคน มีเครื่องปลูกอ้อยติดรถไถแบบนี้ก็สะดวกสบายก็ง่ายดีนะทุกคน เพราะว่าเขาจะทำงานขั้นตอนเดียวจบไปเลยนะทุกคน มันก็อาจจะเป็นคล้ายๆเครื่องปลูกมันสำปะหลังนั่นแหละ ที่เราก็เคยถ่ายให้ดู ก็มันจะมีเป็นพานหัวหมูเหมือนกัน แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นใบมีดนะทุกคนนะ ก็จะอ้อยก็จะเป็นออกมาท่อนๆเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีพานหัวหมู แหวกร่องนะทุกคนนะ แล้วก็ จะมีใบกบด้วยนะทุกคน แล้วก็มีลูกไอ้ก้อนใหญ่ๆนั่นก็คือเอาไว้ทับนะทุกโต๊ะให้นั่งด้วยนะทุกคนนี่พนักงานปลูกก็จะได้นั่งโต๊ะนะทุกคนทำงานนั่งโต๊ะสำหรับเรานะคอนเซปต์ของเราก็น่าจะมีร่มให้อีกสักนิดหนึ่งนะทุกคน
มี
เพราะว่ามันร้อนอ่ะ ส่วนยางก็ยังไม่มีงบนะทุกคน เนี่ยไม่รู้ว่าปีนี้อีกทั้งปีก็ไม่รู้จะมีเงินเปลี่ยนไหมนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้หลังจากที่ตัดอ้อยไปก็จะเป็นการลงทุนล้วนๆเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลฉีดยาบำรุงรักษาเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ก็
บ๊ายบาย